สวัสดีค่ะทุกคน น้องกำไลกำลังทานข้าวอยู่ค่ะ อุ้ย <laughs> ข้าวกระเด็นนะคะ ทานแบบเรียบง่ายนะคะ เป็นอาหารไทยแท้แต่โบราณเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ ไทยแท้แต่โบราณนะคะ ปลาสลิดทอดค่ะ กับน้ำพริกมะขามเปียกค่ะ <laughs> ไทยแท้ขนาดไหนคิดดูขนาดชามก็ยังไทยแท้นะคะ ชามตราไก่ค่ะ นี่แหละ เอกลักษณ์ของชาวไทยของเรานะคะ นอกจากภาษาแล้วกำไลก็คิดว่าอาหารก็เป็นเอกลักษณ์ อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบในการทานอาหารนะ บางท่านก็อาจจะชอบทานอาหารฝรั่งนะคะ แต่น้องกำไลนี่เป็น เป็นคนที่เกิดในพื้นที่บ้านนอกนะคะ พูดแบบตรงๆนะ หรือไม่ก็เรียกว่าชาวชนบทก็ได้นะ คนชนบท คนเมืองชน ชอบทานอาหารแบบไทยๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ กลืนน้ำลายเอื้อกหนึ่ง <laughs> เมนูปลาสลิดแดดเดียวทอดนะคะ นี่ ทอดแบบเหลืองๆเลยนะคะ เขาบอกเลยว่าปลาก็ไม่ได้ไปหาค่ะ มีคนให้มานะคะ เอฟ ซี ให้มาค่ะ มะขามเปียกค่ะ น้ำลายไหลค่ะ ขออภัย อาจจะดูอาหารหน้าตาอาจจะดูแบบว่าเละตุ้มเป๊ะนิดนึงนะคะ เนื่องจากตักใส่ชามมาทานแบบง่ายๆนะคะ มะขามเปียกแบบน้ำพริกมะขามเปียกแบบโบราณนะคะ แต่ว่าอันนี้น้องกำไลเอาไปทอดน้ำมัน ก็เลยกลายเป็นน้ำพริกเผาค่ะ <laughs> พอทอดน้ำมันปุ๊บ กลายเป็นน้ำพริกเผาปั๊บนะคะ ทานอาหารแบบเรียบง่าย บางคนก็อาจจะมองว่าง่ายเกินไปไหม ง่ายเกินปุยมุ้ย แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลค่ะ อันนี้เรื่องสำคัญนะคะ สิทธิส่วนบุคคล อุ้ย เพลงชาติขึ้นแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ทานข้าวเลย อืม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ โปรตีนจากถั่ว น้ำเต้าหู้นะคะ เคยได้ยินคนพูดว่า การทาน การทานอาหารเร็วๆเนี่ย อาจทำให้เราอ้วนได้ ก็ยังงงอยู่นิดๆว่ามันจะใช่เหรอ จริงๆคนอ้วนมันน่าจะเกิดจากการ การกินเยอะอะค่ะ <laughs> กิน กินมากเกินความต้องการของร่างกาย กำไรว่า เนี่ย ถ้าเราทานแบบนี้นะ ถึงแม้ว่าอาจจะมองว่าอาจจะได้ ได้สารอาหารที่ไม่ครบถ้วนเนาะในยามเช้า แต่ว่ามันก็พออยู่ได้นะ แล้วก็ ก็ได้ประโยชน์อยู่นะ อาหารไทยเรียบๆง่ายๆนี่แหละ โดยเฉพาะเมนูปลานะคะ เมนูปลาเนี่ยกำไรว่าไขมันมันน้อยนะคะ แล้วก็มี มีโปรตีนสูงนะคะ อาหารบ้านๆแบบนี้กำไรว่ามันช่วยดูแลสุขภาพของเราเนาะปริมาณแคลอรี่ไม่ได้มากเกินความต้องการของร่างกาย ตอนนี้สุขภาพของกำไรก็ดีขึ้น เนื่องจากทานอาหารบ้านๆแบบนี้ แต่ก่อน แต่ก่อนก็เลือก ก็เลือกทานแต่ พวกหมูหมูอ่ะ พวกหมูพวกเนื้อนะคะ แต่ตอนนี้หันมาทานปลามากขึ้น แล้วก็ทานผักมากขึ้น โอ้ยกินไป กินไปพูดไปอาจจะดูไม่สุภาพนะคะ แต่ต้องเร่งให้ทันกับเวลา
เวลาแปดนาฬิกา
แปดนาฬิกาค่ะ ที่ต้อง